ขัดแรง ลบเนื้อไม้ไว นี่แหละตัวจบเรื่องงานขัด เครื่องขัดกระดาษทรายกลมไร้สาย OCW S877 แรง ทนทาน ขัดลื่นไม่มีสะดุด ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ตอบโจทย์ทุกประเภทงาน ปรับความเร็วได้ 6 ระดับ มาพร้อมระบบดูดฝุ่นจากแผ่นรองขัด เก็บฝุ่นได้ดี หมดปัญหาฝุ่นฟุ้งในที่ทำงาน ไม่ว่าจะขัด เก็บ ลบเนื้อไม้ ครบจบทุกฟังก์ชันที่เครื่องขัดกระดาษทรายควรมี นี่แหละตัวจริงเรื่องงานขัด เพราะงานขัดที่ดีมันต้องเนี๊ยบทุกงาน ด้วยแบตเตอรี่ Osuka Ultra Cell Plus ให้คุณใช้ทน ใช้นาน ไม่เสื่อมง่าย และเป็นซีรีส์ Multi Power Plus ที่สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สายของโอซุกะได้ทุกรุ่น